สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck Tistina นะครับ ตอนนี้เริ่มหลังเหมือนเดิมนะ มือแรกนี่ถือว่าพอใช้ได้นะ เพราะว่าเรามีฟอร์เรนจ้ะฟอร์เรนเรียก field ได้ แล้วก็มีเดมิกอสด้วย เป็นคู่นี้ก็เพียงพอที่จะ โอ ที เค ได้แล้วครับ ถ้าเกิดเขาไม่แน่นจนเกินไปนะ ที่เหลือก็เป็นพวกของช่วยครับ ตรงนี้เรามีนางอามีหนังสือหลับก่อนแล้วกันหนังสือหลับครับ แล้วก็อุลาลานะ อุลาลาก็น่าจะพอช่วยได้บ้างครับ แต่ว่าไม่ค่อยดีตรงมีแค่ใบเดียวนะ อาจจะเสี่ยงไปนิดนึง ก็ตรงนี้เดี๋ยวเริ่มเลยครับ ฝั่งครับเริ่มก่อนนะ เม็ดหนึ่งครับสเปรย์เป็นยูนิคอร์นนะ ยูนิคอร์นก็ลำบากนิดหน่อยนะ ตรงนี้ก็ช่างมันครับไม่มีปัญหาเลยนะ เพราะตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยไป negate ตรงเวทสเปรย์เพื่อนก็ได้ ถ้าไม่ใช่เวทสเปรย์เพื่อนก็ปล่อยมันไป search เป็นคาชาเบิร์ครับ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมถึงไม่ search เวทเรียกเพื่อนครับ แต่ว่าตรงนี้เรามีอุลาครับ เรายังไม่ต้องไปโยงกันนะ เพราะถ้าเกิดโยงตรงนี้เขาจะดูเอ็กต้าเราเราได้ใช่ไหมล่ะเขาก็จะรู้ว่าเราเป็น deck อะไร แล้วก็ถ้าเกิดเขาตัด Tistina ออกไปเงี้ยครับ อาจจะลำบากได้ครับ เพราะเรามีแค่สองตัวนะ แต่ถ้าเกิดมีสามตัวก็อาจจะดีกว่านี้ แต่ว่าด้วยความที่มีสองตัวครับ เพราะงั้นเราต้องใจเย็นๆนะ เพราะถ้าเกิดโดนตัด Tistina สองตัวครับ เราจะไม่ชนะละ โอกาสชนะจะน้อยลงเยอะ ก็ตรงนี้เขา search ก็ปล่อยๆเข้าไปครับ เพราะว่าไอเนี่ยมันไม่ได้เดือดร้อนมากครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นไอใบเรียกเพื่อนอะใบน้าเดือดร้อนก็คุ้มที่จะเสี่ยงนะ ก็ตรงนี้เขาถือไลท์ฮาร์บนมือครับ ก็สเปรย์นะ แล้วก็เปิดเป็นคาชาเบิร์ดครับที่ search ขึ้นมา แล้วก็กดเทคเลยไลท์ฮาร์ดครับ ก็รีมูฟการ์ดแก๊งเขาหนึ่งใบนะ แล้วก็ move deck เราสามใบ รีมูฟเป็นเฟนเรียนะครับ เฟนเรียก็เดี๋ยวใช้เบิร์ดดึงขึ้นมาได้นะ ตอนนี้เราโดน move สามใบครับ โดนเป็นฟิล Lightning Storm ครับ แล้วก็เป็นอีเปอร์นะ น่าเสียดาย Lightning Storm นะ ถ้าเกิดมีไว้เนี่ย พอฝั่งข้ามเลยปุ๊บเราก็ระเบิดเบาะเขาได้ง่ายๆเลย ก็ช่วยไม่ได้นะ ช่างมัน เพราะต่อให้มันยังอยู่ครับ ก็จั่วไม่เจอหรอก เพราะต้องจั่วใบนี้ขึ้นมาก่อน ตัวนี้เขา เอ็กซ์ ครับเป็นเจ็ดดาว ขึ้นเป็นดาวเทียมนะ อันนี้เขาน่าเริ่มตั้งบอร์ดแล้ว แล้วก็มีเป็นคาชาเบิร์ดด้วย ดึงเฟเรียกลับมาครับ เฟเรียยังไม่กดเทคนะ ก็กด text search เพื่อน ตรงนี้ก็ช่างมันครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจครับ เพราะเดี๋ยวเราค่อยเก็บอุลาระไว้โยนตรงอันนี้ก็ได้ หรือว่าเดี๋ยวเก็บมันสุดับไปใช้ตาหน้าอะไรอย่างนี้ น่าจะดีกว่า เพราะตรงนี้ครับ ใช้ไปก็ไม่มีความหมายนะ เพราะว่ามันไม่ส่งผลเลยละ สู้เรารอรับบอร์ดเต็มเขาเลยดีกว่า ตัวนี้มาเป็นสแกโคครับ สแกโคก็ยังพอมีทางอยู่ สเปรย์ครับ แล้วก็มันรีมูฟใช่ไหม มันว่าไงนะสเปรย์เนี่ยสามารถสเปรย์การ์ดใบนี้โดยการรีมูฟคาชาหนึ่งใบจากมือหรือหลุมได้ก็คือเขาถือบิ๊กแบงนะ ก็อาจจะมือไม่ค่อยดีนะ เพราะต้องรีมูฟบิ๊กแบงนะ แต่ว่าบิ๊กแบงก็เก่งครับ บิ๊กแบงมันจะถอดไส้ใช่ไหม แล้วก็สเปรย์ครับ ถ้าถอดเป็นยูนิคอร์นนี่ก็จะได้เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะ เก่งมากๆ สเปรย์ครับ แล้วก็เซตหนึ่งใบครับ แล้วก็ เอ็กซ์ สาม นะ เป็น Arishheart ครับ ก็ full board นะ Arishheart ก็ถ้ามันยืนอยู่สนามก็เป็นมาโคคอมอสใช่ไหมการ์ดทุกใบที่ออกจากสนามไป move zone แล้วก็ทุกครั้งที่มีการ์ดไป move zone ครับ เอาไปเสียบเป็นไส้ได้อย่างนี้ แล้วก็ถอดสามไส้รีมูฟซึ่งตัวนี้ครับที่มาจากสามไส้เก่งมากๆนะ เพราะว่าเอฟเฟกต์มาคือถอดสามใช่ไหมรีมูฟการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ได้คืนใบหนึ่งนี้ speed สองก็คือมีรีมูฟแล้วก็เดี๋ยวมีดาวเทียมครับที่ไม่รู้เขาจะเรียกใครออกมานะ โอมีกับดักด้วย อันนี้น่าจะหนักหน่วงครับกับดักนี่ก็เรียกคาชาหนึ่งตัวครับ แต่ตรงนี้เขาไม่มีคาชาในหลุมนะ กับใน move zone ไม่มีครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรา แบบว่าถ้าเกิดเราตุกติกปุ๊บใช่เขาก็กดเทคอะไรฮะครับ ถอดสามเขาก็จะมีตัวให้ไอ้กับดักเนี่ยชุบทันทีเลยนะ ซึ่งจะยุ่งยากมากๆเป็นหนึ่งครับ ก็ดาวเทียมครับเรียกเพื่อน เป็นยูนิคอร์นนะ ยูนิคอร์นก็อย่างที่บอกครับ เรามี Tistina ตัว Divinity สองตัวนะ ต่อให้ตานี้โดนรีมูฟไปตัวหนึ่งก็ยังพอไหวอยู่เพราะยังเหลือตัวหนึ่ง ปัญหาคือไอ้หมอนี่ เพราะงั้นเราใช้สลับครับ เราต้องคว่ำนะ ถ้าจะเอาได้เปรียบจริงอ่ะควรจะต้องคว่ำตัวนี้นะ เพื่อที่จะทำให้เอ็กต้าอยู่ครบครับ แต่ว่าไอ้มันรุนแรงเกินไป อย่างที่ว่าครับ ถ้าเกิดมี Lightning Storm อ่ะน่าจะง่ายขึ้นเยอะเลย ไม่ก็เป็น Imperm ก็ได้ Imperm ก็เก่งบอร์ดเนี้ย ก็เริ่มเลยครับหนักสลับครับ คว่ำไอ้หมอนี่ทิ้งไปเลย ตัดปัญหานะ เพราะโดนรีมูฟบอร์ดมันหนักเกินไปนะ ก็คว่ำครับ เขารีมูฟส่วนนะ เพราะยังไงเขาต้องใช้ครับ เพื่อเติมหลุมนะ เพื่อให้กับดักชุบได้ resolve เลย ชุบหนึ่งตัว ขึ้นเป็นเฟเรียนะ ก็แน่นอนอยู่นะ ถ้าเกิดเราตุกติกปุ๊บเฟเรียก็ move board ไอ้นี่ move extra deck ซึ่งจะค่อนข้างยุ่งยากครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเราเปิดไปเลยโดยเทียบ ใช้ฟอร์เรนไปเลยเงี้ยฟอร์เรนใช่ทิ้งเอา field แปะเงี้ยเอฟเฟกต์เฟเรียจะขึ้นครับพอเราใช้เอฟเฟกต์มอนเขาจะรีมูฟฟิลปุ๊บแล้วเราก็จะแพ้เลย เพราะงั้นเราต้องรอก่อนก็ช่างมันนะโดนรีมูฟเหลือสองตัวครับให้ฝาต่อ แล้วก็โดนดาวเทียมล็อกด้วยเพราะว่าโดน move หนึ่งใบเฮ้ยไปต่อครับ ลงเป็น return นะ เพราะว่าเราจะสเปรย์ดีบีกอไปล่อก่อน เพราะงั้นไอ้ลงไปนำไปเลย ตรงนี้เขามีแม็กซี่ครับ ก็ถือว่าดีมากๆนะ ที่ไม่บ้าจี้ไปโยนอุลาลาเพื่อให้เราโดนรีมูฟเล่นไปเมื่อตากาตาที่แล้ว เพราะว่าบางทีเราเป็น deck แก้บอร์ดใช่ป่ะหนังสือหลับมันเก่งมากๆไง ขอแค่ถือไว้อะเราก็ยังใจเย็นได้อีกขั้นหนึ่งแล้ว เพราะงั้นเราก็มีอุลาไว้สู้ตรงนี้ครับเขาปาแม็กซี่นะ เรามีอุลาลาครับเราก็โยนเลย resolve ครับอาทิจะยุ่งยากครับเพราะจะโดนรีมูฟนะ โดนมูฟหมอครับ อันนี้ถือว่าโชคดีมากๆนะ ที่เขาแบบรีบกระตุกรีมูฟมอนเราครับ เพราะว่าที่เรากลัวคือถ้าเกิดเราใช้ฟอร์เรนใช้จะโดนไอ้นี่ move field จะสู้ไม่ได้ครับ แล้วก็โดนยูนิคอร์น move extra deck resolve เลยฝั่งรีมูฟครับ อันนี้ครับเขาตัด Tistina ไปตัวนะ Divinity ก็ช่างมันครับ เรามี สองตัว แล้วก็เฟเรียรีมูฟก็ return ครับ ที่ไม่เคยได้ใช้เลยนะ ก็จากเราไปแล้ว ตรงนี้เอฟเฟกของดาวเทียมครับ จะได้ล็อกสองรูนะ เพราะมีการรีมูฟสองใบสองรูครับ ไม่มีความหมายนะครับ เพราะว่าแก้บอร์ดเนี้ยเราใช้แค่รูเดียวพอ resolve เลย แล้วก็เป็นฟอร์เรนครับทิ้ง อาฟิลแปะ ตรงนี้จะน่าเสียดายนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวพอเราโม่นกใช่ไอเนี่ย bird อะมันจะเห็นเราใช้เวทครับพอใช้เวทปุ๊บเขาจะ move หลุมเราสามใบทำให้แบบนกที่เราโม่ไปครับมันก็จะ จากไปยาวเลยแต่ว่าช่างมันละเราไม่สนใจนะเพราะว่ามือเขาหมดแล้วครับยังไง โอ ที เค แน่ๆตอนนี้ ออกเป็นคิสตันกอนครับก็ตรงนี้คาชา bird นะอย่างที่บอกครับรีมูฟหลุมฝั่งข้ามได้สามใบ รีมูฟเสร็จก็โดนล็อกอีกรูนะแต่ว่าไม่มีความหมายแล้วเพราะว่าบอร์ดเราเสร็จแล้วเราพร้อมสู้ต่อแล้ว เล่นต่อครับเอฟเฟกของคิสตันกอนครับสั่งคว่ำ คว่ำทุกตัวใบไหนคว่ำไม่ได้ส่งลงหลุมซึ่งก็คือไอ้สองใบนี้ครับส่งลงหลุมเลยเคลียร์บอร์ด อ่าแล้วก็ไอ้ดาวดาวเทียมไม่อยู่แล้วครับดาวเทียมไม่อยู่สนามใบที่โดนล็อกก็เปิดรูหมดตัวนี้ไปต่อครับเดมิกอสสเปย์สเปย์เสร็จปุ๊บ search ครับ search เป็นเบสนะ แล้วก็แปะเบสครับ เอฟเฟกเบสเลยสั่งคว่ำหนึ่งตัวแล้วก็ search การ์ดแก๊งมันคว่ำครับ ก็นกมันจากเราไปแล้วนะเราก็ search เป็น เทนเลยครับตรงๆแล้วเดี๋ยวเอฟเฟกของเบสครับ normal ซ้ำนะ tribute ลงเทนเลยแล้วก็ เอ็กซี ตี tribute ครับ tribute ดาวเทียมทิ้งไปเลยนะก็เก็บของเราไว้เล่นครับเพราะเดี๋ยวพอ Divinity ลงมันจะส่งทุกใบลงหลุมอยู่แล้วแล้วก็เก็บตัวนี้ไว้เล่นดีกว่าเผื่อเผื่อได้เล่น เอ็กซี ครับเป็น Divinity Divinity ครับเมื่อสเปรย์ออกมาก็ส่งการ์ดความทุกใบลงหลุมครับไอ้พวกนี้ก็เอาลงไปให้หมด แล้วก็ไปต่อครับเอฟเฟกของ Divinity นะถอดเทนครับเพิ่มพลังเป็น สี่พัน แล้วก็เอฟเฟกเทนตกหลุมจิ้มหนึ่งตัวตีสองทีก็จะเป็น สี่พัน สองที โอ ที เค นะ ก็จะประมาณนี้ครับผมก็อย่างว่าครับ key หลักในการแก้บอร์ดมันก็คือหนังสือหลับนะ แล้วก็ ที่อย่างว่าครับถ้าเกิดทำไมถึงไม่ใส่หนังสือหลับสีดำที่เขาว่ากันนะเพราะเมื่อตะกี้ครับหนังสือหลับดำมันใช้ไม่ได้นะพอใช้ปุ๊บคว่ำทุกใบครับพอคว่ำปุ๊บ field จะกดเทคไม่ได้ละก็จะลำบากนิดนึงเพราะงานหนังสือหลับอ่ะค่อนข้างจะยืดหยุ่นและดีอยู่แล้วนะก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck คาชาเมื่อตะกี้นะครับก็เป็นคาชาแบบเต็มสูตรนะสูตรเก่าเลยมีนี่ด้วย Dimension Shifter ครับถ้าเกิดโดน Shifter ตั้งแต่ตาแรกจะลำบากนะเพราะ deck เรามันต้องโม่ของประมาณนึงใช่ป่ะโม่ของไปเตรียมอะไรเงี้ย ถ้าเกิดโดนตัดของก็ลำบากนิดนึงแล้วก็มีเป็นแกมมาด้วยแล้วก็เลยมีไดเวอร์นะ เวลเลอร์หนึ่งใบครับช่วงนี้เวลเลอร์เหมือนจะกลับมาฮิตนะเหมือนคนจะเริ่มถอดไอ้ล็อกเบิร์ดออกหมดแล้วใส่เวลเลอร์มาแทนนะน่ารำคาญมากๆตัวนี้ แม็กซี่ครับแกมมาอุลละ ไลท์ฮาร์ดชิปเตอร์เฟนเลียยูนิคอร์นออก คาชาแล้วก็เป็นอ่ะสแกโคแล้วก็เป็นเทเลเมนต์ครับ นิบิรุด้วย แล้วก็ใบเรียกครับนะเนี่ยที่ว่าครับถ้าเกิดเขาแบบใช้ไอเนี่ยเราก็จะเป็นจะต้องอุระเมื่อตะกี้นะก็เสี่ยงไปเลย แล้วก็มีพัดใหม่ด้วยครับ ฟิลคาชาฟิลสแกโคซูเปอร์ฟิชันสองใบ ชีนิวครับใส่ใบเดียวนะคิดว่าที่น่าจะเริ่มเต็มละแล้วก็เป็นอิมเปอร์สองใบ บิ๊กแบง เลดรีบูครับใส่ใบเดียวนะก็คงจะวัดเลยแหละถ้าเกิดขึ้นก็ได้เล่นไม่ขึ้นก็ช่างมัน แล้วก็เป็นพีแพรครับคาชานะ เอ็กต้าก็ ไม่น่ามีอะไรมากนะก็มีบาลอนนะก็เป็นสามกับเจ็ดใช่แล้วก็พวก เอ ซี เจ็ดดาวนู่นนี่นั่นแล้วก็มีซุดด้วยก็ประมาณนี้ครับสำหรับ deck คาชานะครับเดี๋ยวไปดูไตสองต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่สองนะครับตอนนี้ก็เริ่มหลักเหมือนเดิมนะมือแรกค่อนข้างดีนะเพราะมีอุราราชาแล้วมีอิมเปอร์ครับสองใบเอาแบบไม่ต้องเล่นเลยนะขัดจนแบบ ฝั่งเราก็เล่นแทบไม่ได้เหมือนกันนะ อย่างดีครับที่มีนกนะนกก็ลงไประเบิดตัวเองแล้วก็เสิร์ฟแต่ว่าตัวเดียวมันก็เล่นไม่ได้นะเพราะต้องมีไฮสักโคนอีกตัวมา เปิดให้เดมิกอฟมันโดดได้นะมีฮาร์ปี้ด้วยก็เผื่อได้ใช้นะตรงนี้ก็ ฝั่งข้ามเริ่มเลยครับ เม็ดหนึ่งเป็นน้องเขียวครับเป็น Labyrynth นะคิดว่าดีก็ดีนะไม่ดีก็ไม่ดีนะเพราะเรามีฮาร์ปี้ใช่ไหมถ้าเกิดเขาเซตเยอะๆใช้ฮาร์ปี้ไปก็อาจจะพอเคลียร์ได้บ้างแต่ว่าสมัยนี้มันค่อนข้างยากครับเพราะว่าแม่ใหม่เดี๋ยวนี้เขาเริ่มแบบรู้มากไงเขาจะ เอาไอ้เนี่ยมาเซตได้ไอ้กับดักตัดหญ้าถ้าเกิดถูกทำลายด้วยการฝั่งข้ามจะสเปรย์ตัวใหญ่ออกมาใช่ค่อนข้างลำบากเหมือนกันนะก็ต้องรอลุ้นครับว่าจะโดนอะไรบ้างตรงนี้เอฟเฟกต์น้องเขียวครับ จะ search นะเราใช้เป็นอิมเปอร์ครับใบก่อนเลยเพราะไอ้นี่เป็นตัวเปิดครับถ้าเกิดเขา search เป็น field ขึ้นมาได้เงี้ยจะลำบากจะโดนดักยิงเรื่อยๆครับซึ่ง เราน่าจะลำบากประมาณหนึ่ง ตีซบเลย ในเกไป ผ่านเลยนะแปลว่าไม่ค่อยมีของครับเพราะมือนี้ไม่ใช่กับดักเลยครับแปลกไปหน่อยนะสำหรับ Labyrynth ก็ไม่เกี่ยวกับเราครับเข้า turn โจเลย จัวเป็น return ครับ return นี่ก็ชอบขึ้นมือนะแต่ว่าตรงนี้อาจจะพอได้เล่นบ้างครับก็เดี๋ยวเราไปเลย โลเป็นไก่ไปก่อนครับไก่ก็เดี๋ยวใช้นี่ return นะก๊อปดาวไก่ครับแล้วสเปรย์ ต้องโดนแม็กซี่ครับแม็กซี่ก็ค่อนข้างน่ารำคาญนะแต่ว่าเรามีอูราลาครับเดี๋ยวเรา ปาเลย เพราะเดี๋ยวเผื่อเราเล่นได้นะ เพราะว่าถ้าเกิด ไก่มัน search สำเร็จอ่ะเราก็จะได้เล่นต่อแล้วยาวๆนะ search ไปดีมีก็อตนี่นู่นนี่นั่นแล้วก็ โอ ที เค น่าจะพอได้อยู่ รีทบเลย ก่อนในเกตแม็กซี่ไปสเปรย์ครับ แล้วก็เป็นของไก่ครับจิ้มแล้วก็ search จิ้มไอ้นี่ทิ้งไปเลยครับตัวที่โดนเป็นอุราลานะก็ โยนมาโยนกลับนะ อันนี้เริ่มลำบากนิดนึงครับเพราะว่าพอนกมันไม่สำเร็จเนี่ยเราก็ โอ ที เค ไม่ได้ละเพราะงั้นเราต้องไปท่าอื่นครับ รีซบเลย แล้วก็ เอ็กซี่ ครับ ออกเป็นลดลากนะเพราะตรงนี้อย่างที่บอกครับ โอ ที เค ไม่ได้แล้วเราต้องไปท่าอื่นครับและด้วยความที่เขาเป็น Labyrynth นะมันต้องเซตก่อนใช่ไหมเพราะงั้นน่ะซูดจะช่วยได้ครับตรงนี้เราทำเป็นลดลากครับ ตีเลย พลังใหญ่กว่านะ ตีเสร็จปุ๊บเมนสองครับ ทับเป็นดาวเนอร์ครับแล้วก็ทับซุด อ่ะเป็นซุดครับ ซุดสี่ไส้นะ ถอดส่งได้สองทีครับเก่งมากๆ แล้วก็มีเป็นอิมเปอร์ด้วยเผื่อว่าเขาลงเป็นน้องเขียวมาอีกตัวเงี้ยก็ใช้อิมเปอร์ก่อนแล้วซุดเก็บไว้ใช้ทีหลังน่าจะดีกว่า เสร็จปุ๊บก็พาเลยบอร์ดประมาณนี้น่าจะใช้ได้ เม็ดหนึ่งครับ อีฝ่ายเป็นนาเดียครับอันนี้สวยละซุดที่ทำมาด้วยความยากลำบากก็จะโดนยิงแบบซื่อๆเลยนะ นาเดียครับโม่เอ็กตาเล็กหนึ่งใบแล้วก็ search ด็อกมาติก้า ก็โม่เป็นเมนอเดนนะเมนอเดนก็ตกหลุมก็ยิงการ์ดหนึ่งใบครับซุดก็จากเราไปแล้ว เสียดายนะถ้ามีบัญชีนิ้วน่าจะดี ก็ช่วยไม่ได้นะ ตัวนี้เป็นอีเคเซียครับเรามีเป็นอิมเปอร์ก็จริงนะแต่อีเคเซียก็ไม่ได้ปัญหาเลยครับเพราะว่า punishment น่ะมันต้องชี้มอนเราใช่ตามใดที่เรายังยังไม่โจมอนสักทีอ่ะ punishment ก็ช่างมันนะ และถ้าเกิดเราคิดอยากจะเล่นขึ้นมาจริงอ่ะเราก็ใช้ฮาร์ปี้นำไปก่อนก็ได้อะไรอย่างนี้ อ่ะ punishment ครับ เซตหนึ่งนะแล้วก็ผ่านเลย ไม่ตีด้วยไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะมันเมนสองป่ะหรือว่ามันมีอะไรห้ามตีก็ช่างเขาแล้วกันก็ save damage ไปนิดนึง เข้าใจจั่วครับจั่วเป็นฟอร์เรนครับเป็นตัวเก่งนะแต่ว่าเป็นตัวเก่งที่ยังเล่นไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่มีมอนเลยที่บอก แต่ว่าเขารู้ครับว่าเราเป็น Tistina ใช่ก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องแบบกักละเราใช้ฟอร์เรนเลยทิ้ง อาฟิลแปะ แล้วก็เอฟเฟกฟิลครับโม่นะโม่ของเราไปเตรียมไว้ก่อนครับเผื่อไว้ตอนที่เราพร้อมบุกครับเราได้แบบบุกได้เลย โม่หมาครับ ก็มีหมามีไก่นะพร้อมเล่น ไม่หนึ่งครับเซตเพิ่มนะ อ่ะตัวนี้ตีแล้ว ก็ตรงนี้ก็ถ้าเกิดเขามีการ์ดหงายสามใบครับเราก็จะเล่นได้ทันทีนะหรือว่าถ้าเกิดเขาแบบบ้าจี้อย่างเงี้ยระเบิด field เราทิ้งเนี่ยเราก็จะเล่นได้เลยนะเพราะเรามีฟอร์เล่นด้วยรีมูฟสองใบสเปซสองตัวอะไรอย่างงี้เก่งๆ เข้าเถอะครับจั่วใครสักคนสักทีจั่ว จั่วเป็นเพนะเพก็เล่นได้เลยครับเพราะเพชุบ ชุบไก่นะไก่ก็จิ้มตัวเอง search เล่นต่อลิงยาวๆไปเลย หาปี้ครับนำเลยนะเคลียร์ครับนำร่อง เพราะถ้าเกิดลงไก่เฉยๆครับไก่มันจะโดนนี่ยิงทิ้งแบบแน่นอนอันนี้ค่อนข้างแย่ครับเป็น transaction rollback นะไอ้นี่โคตรเก่ง ก็อันนี้เป็น turn เราครับ remove ใช่ remove มันแล้วก็ก๊อปกับดักในหลุมเขาได้ ก็มีเป็น punishment อีกแล้ว ก็โดนยิงนะอยู่ล่ำไปไม่เป็นไร ใช้เป็นเพย์ครับ ตัวอีแม็กซีนะไม่มีอุลาละก็โดนก็ต้องโดนแหละ resolve เลย เอาเป็นไก่ขึ้นมาเดี๋ยวไก่เสิร์ฟครับเล่นต่อ ตรงนี้ transaction rollback ครับ จ่ายรายครึ่งหนึ่งก๊อปกับดัก ก็เป็น punishment ครับก็ยิงมอนพลังต่ำนะ แล้วก็โมไปนี่ด้วย ไอบิเกตครับไอ้นี่ตกหลุมจะได้โมเลยกะ ตกหลุมโม่สัตว์นรกสัตว์หรือนก ก็โมนกได้โมเป็นการูด้าครับการูด้าก็จวนหนึ่งนะโคตรเก่งนะคุ้มสุดๆไปเลย อันนี้เราก็ไม่ได้ของเล่นเหมือนเดิมนะก็ผ่านเลยแล้วกัน ก็หวังว่าอิมเปอร์จะช่วยให้เรารอดไปได้นะ ไม่หนึ่งครับ อ่ะเขาเริ่มเล่นแล้วนะ เริ่มขยับละ เป็น เตาผิง ทิ้งคู่กับแม่เก่าด้วย เอาเป็น Big Welcome มาเซต ตรงนี้ยังไม่มีของสู้นะ มีแม่ด้วย ยังดีนะที่แม่มาสเปรย์ตั้งกัน battle ครับ ก็โดยพันห้าไม่เป็นปัญหา ตรงนี้ ขาดมอนแค่ตัวเดียวนะ ถ้าเกิดเขาแบบลงมอนให้เราแค่ตัวเดียวอะเล่นได้เลย เดี๋ยวเราดูจั่วก่อน จั่วใครสักคนมาช่วยก่อน จั่ว จั่วอุลาระนะ อุลาระก็ ถือว่าพอใช้ได้นะ เพราะว่าเขามีเป็น Big Welcome ตรงนี้ใช่ไหมล่ะ อ่ะแล้วเขาก็เปิดเป็น Welcome ให้เราครับ ถือว่าค่อนข้างจะใจดีนะฝั่งข้าม เพราะว่าตอนนี้เราขาดอย่างที่บอกครับ ต้องการการ์ดหงายฝั่งข้ามสามใบครับ ก็กำลังจะคิดไม่ออกนะว่าทำอะไรดี ตรงที่เขาเปิดให้เราครับเป็น Welcome นะ ก็ อุลาก็ไม่ต้องโยนครับ เพราะตรงนี้เขาถือว่าทำมอนให้เรานะ ก็สบายใจได้ ออกไปเขียวครับ เขียวก็จะเสิร์ฟครับ ตรงนี้มือหมดของหมดครับ ตรงนี้เรามีเป็นอิมเปอร์ครับ เราใบเขียวทิ้งไปเลย เพราะว่าถ้าเกิดเขาเสิร์ฟได้เนี่ยอาจจะสู้ยากนะ ใบเลย อาจจะแย่หน่อยครับ เพราะว่าแม่เขาจะได้เอากับดักมาเซตใช่แต่ว่าไม่มีความหมายแล้ว เพราะว่ากับดักเขาเพิ่งเซตทุกใบครับ ตอนนี้ถ้าเกิดเราทำสำเร็จจะ โอ ที เค ได้เลย แต่ก็น่าสำเร็จแหละ เพราะว่ามือเขาหมดแล้ว เรารู้การ์ดทุกใบของเขาไม่น่ายาก โอเคครับ แล้วก็ไปต่อเลย Effect Field ครับ ก็โม่หนึ่งนะ แล้วฝั่งข้ามมีการ์ดหงายสามใบหรือมากกว่า สเปรย์แม่ออกมา โม่ฟอร์เรนนะ ไปตุนๆไว้ก่อน เป็นคิสตันกอดครับ กดเทคเลย คว่ำทุกใบครับ ใบไหนคว่ำไม่ได้ส่งลงหลุม ตัวนี้ Big Welcome ครับ เรามีอุลาราที่เราจั่วขี้โมมาเมื่อกี้นะ เอามารอใช้กันนี้อยู่แล้ว แล้วก็ปาเลย รีโซครับ จริงๆตรงนี้คิดว่าปล่อยไปก็น่าจะได้หรือเปล่า เพราะว่าสเปรย์มาใช่แล้วมันดีด พอดีปุ๊บ ก็ chain ต่อเราจะคว่ำหมด แต่ว่าใช้ใช้ไปแหละ ไม่ให้เขามีดีการ์ดขึ้นมือนะ จะยุ่งยาก คว่ำหมดเลย อ่าแล้วทีนี้เราก็สเปรย์ครับ พวกที่เราโม่ไปรอครับ เป็นไก่กับหมาขึ้นมานะ เอาไก่ขึ้นมา แล้วก็หมาขึ้นมา ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเล่นท่าใหญ่โตอลังการนะ พอ life point เขาเหลือแค่สามแปดห้าสิบครับ เรามีหมา หมาทำให้ตีตรงได้ครับ เราก็ตีไปอย่างนี้แหละ ถ้าเกิดเขาแบบตุกติกอะไรที่แบบเรายังไม่ชนะขึ้นมา ค่อยเล่นตอน main สองก็ยังไม่สายเกินไป ตีเลย เรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับผม เวลาแบบ ใช้ของกันจนหมดแล้วต้องจั่ววัดมันก็ลำบากเหมือนกันนะแบบไม่รู้เป็นอะไรจั่วไม่เจอของสักทีนะ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูรีเดฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็น deck ของ deck Labyrinth เมื่อกี้นะครับ ก็เป็น Labyrinth ตามมาตรฐานที่เขาเล่นๆมา แต่นี่เห็นคนใส่น้องแดงบ่อยมากนะ มันไม่ค่อยเก่งไม่ใช่น้องแดงเนี่ย ถ้าเกิดถอดออกก็ใส่เป็นกับดักใบที่ว่าครับที่ว่าถ้าถูกทำลายน่าจะเก่งกว่านะ เพราะว่ากับดักก็น่ามาตรฐาน ก็เดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกเป็นนาฬิกานะ แม็กซี่เตาผิง อูราละ เครื่องเทียน อีเคเซียครับ น้องแดงนะ แล้วก็น้องเขียวสาม แม่เกาหนึ่งแม่ใหม่สองนิบิรุด้วย แล้วก็หายมูเอ็กต้าครับ พอ deck เขาไม่ค่อยเล่นเอ็กต้าอยู่แล้วนะ นาเดียสามนะ นาเดียเก่งมากๆ แล้วก็มีฟิลไดเมชันบาเรียครับ ถ้าโดนก็ลำบากนะ เพราะเราถ้าเราเอ็กซีไม่ได้ก็สู้ยากเหมือนกัน อีเปอร์สามครับ Punishment ไอดากอนพิเซนกับ deck เราไปทัดน้ำหมดเลยนะ เป็นเผาน้ำหมดเลย ถ้าโดนชุบแล้วรีมูฟก็อาจจะแย่ได้เหมือนกัน แล้วก็เวลคัมสองครับ ดารุมะด้วย บิ๊กเวลคัมสามใบ แล้วก็ Transaction Rollback ครับ โคตรเก่งนะครับใบนี้ที่เราใช้เมื่อกี้ แล้วก็เป็นสกิลเดทไอที่น่าเกลียดสุดๆไปเลย เอ็กต้าก็ไม่น่ามีอะไรน่าสนใจครับ ก็เป็นใบเทียบออยโมทิ้งนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ deck Labyrinth นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ